สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเย็บปกบัวนะคะ ปกบัวมิกกี้เมาส์ เราก็ตัดปกให้พอดี ตะเข็บพอดีเย็บนะคะ เราจะได้เย็บง่าย ตัวนี้แม่หม่องเผื่อแค่ตีนผีเดียวเองนะ ตรงที่รอยเย็บอยู่ในขณะนี้ก็คือเผื่อตีนผีเดียวเนาะ เย็บหักมุมปรับได้ถี่ๆนะคะ ตรงหักมุมปรับถี่ๆเลยจ้ะ พอมาถึงตรงที่ไม่ใช่หักมุมเราก็ปล่อยได้ธรรมดาเนาะ พอมาถึงตรงหักมุมก็ให้มันถี่ๆหน่อย เข้าโค้งเข้าโค้ง ค่อยๆนะคะ ถ้าเราเผื่อแค่ตีนผีเดียวแบบนี้มันก็เย็บง่ายอะค่ะ ตรงส่วนที่ไม่ได้เย็บอะตรงที่จะเข้าคอก็เผื่อไป1 เซนติเมตรก็แล้วกัน ทีนี้เราเย็บได้ห่างนะคะ กดเอามือดันไว้นะ ให้มันงุ้มๆเข้าไป ตะเข็บมันจะได้แบบว่าไม่พองๆ ตะเข็บมันจะได้สวยๆ เห็นไหมกดข้างหลัง กดข้างหลังตีนผีเนาะ มันก็จะได้งุ้มๆเข้าไป จะได้เร็วไง วันหนึ่งเย็บ100 ปก <laughs> เสร็จแล้วเย็บกดคิ้วนะคะ กดคิ้วปัดไปทางด้านที่ไม่ได้อัดกาวนะคะ ตอนนี้แม่หม่องกดไปทางซ้ายนะ กดไปทางด้านที่ไม่ได้อัดกาวนะ ค่อยๆ อันนี้มันจะค่อนข้างกดง่าย มันมีพื้นที่พอสมควร ได้อยู่ นี่ขนาดแม่หม่องตาไปหายายแล้วนะ ยังทำได้เลย นี่เด็กๆมือใหม่ๆอ่ะ สบายมาก นี่รุ่นแม่หม่องนี่รุ่นขาวิ่งลงแล้ว โอเคเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่เอากลับออกมาค่ะ ปริ้นมันออกมาเนาะ เนี่ยทีนี้ตะเข็บมันก็หมดละ ทีนี้เราก็รีดด้านไหนรีดด้านที่เรากดคิ้วเข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆเพื่อนๆนะที่ทำใส่นะ เตารีดไม่มีไอ้น้ำอ่ะที่เตารีดไม่มีเทฟลอนนะคะ ให้ใช้ผ้าวางก่อนนะ ของแม่หม่องอ่ะมีเทฟลอนนะ มันก็จะไม่ค่อยขึ้นเงาเท่าไหร่ มีหน้าเตาปิดนะคะโอเคเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมสวย สวยที่สุดนั่นมิกกี้เมาส์ไหมใครก็ไม่รู้พาเรียกมิกกี้เมาส์เราก็เมาส์ด้วยนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะ ถูกอกถูกใจมากมายก็ส่งดาวให้เป็นกำลังใจได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ